สวัสดีครับการเรียนคณะกรรมการคุณครูและแขกผู้าามีเกียรติทุกท่านผมเดชชาจิรพัฒน์แต้มทองน้องกาวินเรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3. าทับหนึ่เรียนอยู่โรงเรียนวานินูกูลตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินชื่อผู้ในการโรงเรียนนางเพชรีเงาง,งาม ผมดีใจมากที่ได้เป็นตัวแทนเล่านิทานในวันนี้ผมจะเล่านิทานคุณธรรมเรื่องเด็นเลี้ยแก่เชิญรับชมรับฟังก็ได้แล้วครับนะชายป่าแห่งหนึ่งมีเด็กเลี้ยแก่คนหนึ่งที่จะต้อนฝูกแก่ต้อนฝูกแก่ต้อนฝูกแก่ต้อนฝูแกไม่กินจาข้างๆเนินเขา เขาก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันแล้วก็ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเดี๋ยวหมาป่ามาทำร้ายจะไปถึงวันหนึง่งเขารู้สึกเบื่อไปอย่างมากเอจะเล่นอะไรดีนะเด็กฉลาดอย่างเราจะเล่นอะไรดีอ๋อคิดออกแล้วไปแก้หล่าชามานดีกว่าลีวิ่งลงจากเนินเขาเ ตะโกนบอกหล่าชาวบ้า,า,บานว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแก่ผมช่วยด้วยช่วยด้วยเหล่าชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นก็รีบทิ้งกางนาแปลงไปจับ,ม,จบมีจับขวานจับจอบ,บเพื่อจะไปไล่หมาป่าเร็วๆรพวกเราเรีบไปช่วยจะเดินเลี้ยแก่กันดีบัาบุ้ที่ใกล้ๆเราคนละมาคนละมือ พ่อพอกเขาวิ่งเข้าไปบนเนินเขาก็ไม่เห็นหมาป่าสักตัวหนึ่งที่จะมาทำร้ายเห็นฟูแกกินได้ยางเรนอร่อยหล่าชาวบ,บ้านก็ได้บอกว่าน้อยมอป่าของแกเราจะเด้เรียกแกน้อยพวกข้าไม่เห็นเลยน้อยพวกข้าสองเต็มที่แล้วแต่ได้เดี๋ยวแก,ก,กได้หัวเราขึ้นมาว่า ฮ่าฮ่ฮ่พวกท่านมาช้าเองอ๋อมาป่ามันวิ่งหนีไปนู่นแล้วแล้วชับวบันดีอย่างนั้นก็รู้สึกโกรธไปอย่างมากฮึโจอดกเลี้ยงแกแกลงขอล้อหรือพวกข้ามีน้มามอสามาช่วยแกเลยไปไปพวกเรากับหมูบ้านเรากัน เด็กเลี้ยงแก่พอหลอกหลอกชาวบ้านในครั้งหนึ่งเขหลอกหลอกชาวบ้านดูครั้งหลอกชาวบ้านก็มาช่วยดูครั้งแต่ก็ไม่เห็นหมาป่าสักตัวหนึง่งที่จะมาทำ้ายจะไปถึงวันหนึง่งมีหมาป่าหิวโซโต,ตัวหนึง่งดำดมีหมาป่าหิวโซตัวนดำดมมามากินแกะคนเลี้ยงแกะ ตัวนี้ก็นอกกินฮ่าฮ้าป่าก็ได้กระโจมดอกมามากินแก่้นเด็กเลี้ยงแก่หุ่ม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 มุ่มุ่ม

เลี้แกเห้อย่างนั้นก็รู้สึกตกใจไปอย่างมากหมาป่าก็มากินแกขอชว่อวยหมดเลยแมาควาช่วยเลือจากเราชา้าหนดีกว่ารีวิ่งลุกจากนินเขาตะโกนบอกหลาชาวบ้านว่าช่วยช่วยหมาป่ากำลังจะกินแกผมช่วยช่วยวยเขาขอแหงช่ด้วย หมาป่ากำลังจะกินแก้วผมช่วยด้วยช่วยด้วยหล่าวชาวบ้านดีอย่างนั้นหล่าวชาวบ้านก็ได้บอกว่าที่นี่ไม่มีใครช่วยแกเราจะเด็กเลี้ยแกพาพวกเราช่วยทีไรก็ไม่เห็นหมาป่าเลยใช่ใช่ใช,ใช่เราไม่ทำอะไรจเด็กเลี้ยแกกินลกพรพวกเราช่วยก็เสียเวลาทำงานไ ชเฉยๆเราไม่ต้องไปเชื่อเจไดเลี้ยแกรักแพนกาเขาเด็นเลี้ยแกพวกเราไม่ต้องไปเชื่อต่อไปพวกเราไม่ต้องไปเชื่อมันรักเดไดเลี้ยแกได้อย่างนั้นก็รู้สึกเสียใจไปอย่างมากพอเขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเขาเขาพอเขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเขาเขาก็ได้ตกใจอย่างมากพอเห็นฝูงแกนอนตายเด็ดเลี้ยแกก็ได้ตกใจว่า หมาเป่ามากลกีก่ยคคอนทันหมดเลยจะเด็กเล็กแก่ก็ได้เสียใจว่าเออก็ไม่น่าร้พวกชาบ้านเลยเออโดเด็อดโดนเดือดร้อนเดือกก่อนที่เขาจบสมุกผิดก็สายไปซะแล้วใหาเขาต้องเสียฟูงแกไปจำนวนมากทิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับนิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่าถ้าพูดโกหกจะเป็นนิสัยและไม่มีใครนับถือพัาถือเขาพันจงก็มีใครเชื่อตรงกับภาษาตไทยหมายถึงเด็กโกหกเป็นประจำจะเป็นนิสัยและไม่มีใครนับถือนิทานเรื่องนี้ก็ได้จกลงเพียงเท่านี้ครับนิทานเรื่องนี้ก็ได้จกลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ เป็นยังไงเอ,อ่ยนิทานเื่อนนิสนุไหมครับเป็นกําลังใจให้น้องกันด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย